เริ่มใช้ rukskin ครั้งแรกต้องทำยังไงบ้างเลยขวดของ rukskin ทุกขวดจะเป็นแบบ airless pump สองชั้นทำให้เชื้อโรคที่อาจก่อสิวไม่เข้าไปอยู่ในขวดระหว่างใช้ ใช้ได้จนหมดทุกหยดไม่ต้องกลัวหกระหว่างใช้ทนร้อนทนหนาวได้เองก็ยังเห็นผลไม่ทำให้ครีมเสื่อมสภาพออกการเปิดใช้ครั้งแรกจะต้องปั๊มอากาศออกให้หมดก่อนเนื้อครีมถึงจะออกมานะคะสองตัวนี้จะเป็นระบบฝาปิดหนึ่งชั้น แต่เซรั่มทองจะมีทั้งฝาปิดและการล็อกขวดเอาไว้อีกชั้นหนึ่งต้องหมุนฝาให้ดังกรึบก่อนถึงจะปั๊มเซรั่มออกมาได้นะคะเริ่มดูเนื้อกันทีละตัวเลยดีกว่าเซรั่มแดงจะเป็นเนื้อสีขาวทึบเนื้อเหลวซึมง่ายทาง่ายเหมาะกับทุกสภาพผิวเซรั่มทองเนื้อใสสีทองมีความข้นทาแล้วผิวนุ่มนิ่มฉ่ำฟูยิ่งนวดยิ่งแน่นกันแดดชมพูเนื้อสีเหลืองไม่ผสมรองพื้นทาแล้วไม่ขาวไม่วอกมันก็ใช้ได้เริ่มทาครั้งแรกให้ปั๊มออกมานิดนึงก่อนเพื่อ test ความเข้ากันกับผิวที่แนวคางถ้าสั่ง Trio Set ก็เทเซรั่มแดงที่ด้านขวาเซรั่มทองที่ด้านซ้ายทำแบบนี้เช้าเย็น แต่ถ้าสั่ง Duo Set ข้างหนึ่งก็เทเซรั่มแดงอีกข้างหนึ่งก็เทเป็นกันแดดชมพูนะคะหรือถ้าอยากใช้คู่ไหนพร้อมกันก่อนก็หยิบตัวนั้นมาเทคู่กันก่อนได้ค่ะ หลังจากเทแล้วถ้าผิวโอเคดีก็เริ่มทาทั่วหน้าได้เลยค่ะ